สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์ก็คงจะมีความสุขกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับแฟนคลับชาวไทย แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับที่ได้ดูซาริเย่ในนัดส่งท้ายปี สองห้าหกห้า ก่อนที่จะเริ่มเลข สอง ในปีหน้า สองห้าหกหก นะครับซึ่งวันนี้ซาริเย่สามารถเอาชนะโบลูไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยครับฟาด สาม แต้มมาครองได้สำเร็จนะครับปิดตำนานซาริเย่ ห้า เซตนะครับวันนี้สามารถชนะคู่แข่งด้วยการเล่น สาม เซตได้ สาม ได้แล้วครับ ซึ่งวันนี้หลังจากจบการแข่งขันก็มีโมเมนต์ที่สุดประทับใจนะครับ น่ารักน่ารักเกิดขึ้น ทีมซาริเย่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือว่าสตาฟโค้ชนะครับ ได้มีการถือดอกไม้ แล้วก็เอามาแจกให้กับนักกีฬาทุกคนเลยล่ะครับ สาวไทยของเราก็ได้รับดอกกุหลาบด้วยนะครับ แล้วก็มีช็อตที่น่าประทับใจเกิดขึ้น การไหว้โค้ชนะครับ แล้วก็รับดอกกุหลาบมา ถือเป็นการนำวัฒนธรรมไทยที่ดีงามยอดเยี่ยมไปเผยแพร่สู่สายตาชาวโลกจริงๆครับ ซึ่งซาริเย่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นทีมที่มีความอบอุ่นอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชสตาฟโค้ชหรือว่านักกีฬามีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องจริงๆนะครับ เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่เสมอเลยครับ ซึ่งวันนี้ทางซาริเย่ก็ได้มีการแจกดอกกุหลาบให้กับสาวๆในทีมก็คงจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับนักกีฬาในวันส่งท้ายปี พร้อมที่จะเริ่มเลขสองในปีหน้าครับ ถือว่าน่ารักมากๆเลยครับซาริเย่อบอุ่นจริงๆครับทีมนี้